เอ่อความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมาเปลี่ยนแปลงกลายเป็นของทำมือ handmade ก็ได้นะครับและ speaker ท่านนี้เนี่ยต้องบอกว่า background ที่บ้านเนี่ยของเธอเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมแบบ Thailand สามจุดศูนย์ แบบที่บอกกันเลยทีเดียว แต่ว่าเธอเนี่ยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเธอเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะครับธุรกิจของเธอให้กลายเป็น สร้างมูลค่าเพิ่มและกลายเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ ได้นะครับ ยังไงผมขอเสียงตบมือให้กับ speaker ท่านถัดไปครับกับคุณศรุตา เกียรติภาคภูมินะครับผม PIN METAL ART ครับ
สวัสดีค่ะ ก็ ปิ่นนะคะ ปิ่นชื่อเล่นปิ่นค่ะชื่อจริงนำชื่อจริงศรุตาเกียรติภาคภูมิค่ะก็ ปิ่นทำแบรนด์ ที่ชื่อว่าพินค่ะพินเนี่ยเป็นหมุดเหล็กตัวเล็กๆเพราะว่าปิ่นเองเนี่ยเป็นลูกสาวคนเล็กของโรงงาน โรงงานที่บ้านเนี่ยค่ะเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ลูกล้อบานเลื่อนค่ะพวกกุญแจบานสวิงแต่สิ่งที่ปิ่นทำนั้นเนี่ยนำเศษเหล็กเหลือใช้จากสิ่งเหล่านั้นที่คุณพ่อทำเนี่ย มาเป็นผลงานนะคะอย่างที่เห็น ค่ะอันนี้ค่ะคือ คือ สินค้าของปิ่นเองซึ่งวันนี้ก็ตั้งบูธอยู่ที่ฮอนี้ด้วยนะคะอยู่ด้านหน้าที่ฮอหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยค่ะก็ปิ่นทำโคมไฟค่ะจากเศษเหล็กเหลือใช้จากโรงงานของที่บ้าน หลายๆคนอยากรู้ว่า โรงงานที่บ้านทำอะไรนะคะอันนี้คือสินค้า ของคุณพ่อค่ะกุญแจบานสวิง roller ต่างๆที่ fitting ในอาคารทั้งหลายเขาทำมาตั้งแต่ปิ่นเกิดตอนนี้ปิ่นอายุสามสิบเอ็ดแล้วค่ะทุกวันนี้ก็ยังปั๊มอยู่ ปิ่นอยู่ในโรงงานแต่ปิ่นเบื่อสภาพโรงงานมาตลอดชีวิตตัวเองค่ะ ปิ่นจะเปลี่ยนแปลงยังไงให้สิ่งที่ปิ่นไม่ชอบแล้วจะต้องอยู่กับมันให้ได้อย่างมีความสุขด้วยนี่คือคำถามของตัวปิ่นเอง เนี่ยค่ะกุญแจบานเลื่อนกุญแจบานสวิงบางคนอาจจะ นึกภาพไม่ออกนะคะมันอยู่ในบ้านเราเองเนี่ยค่ะ แล้วก็นี่คือสิ่งที่ปิ่นเห็นตลอดชีวิตในการที่คุณพ่อปั๊ม มาตลอด แต่ปิ่นมองข้ามบางสิ่งบางอย่างในโรงงานนี้ไป จนกระทั่ง มามองเห็นตอนที่ตัวเองทำ thesis ศิลปะนิพนธ์ค่ะปิ่นจบ fine art ศิลปะนิพนธ์จบที่มสวประสานมิตรนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็ได้เรียนภาพพิมพ์ได้เรียนกัดกดโลหะได้เรียนทำ silk screen แล้วก็ได้เรียนวัสดุต่างๆเราทำให้เราค้นพบว่าการเรียนศิลปะเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ย มันมีสิ่งต่างๆมากมายที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ปิ่นก็เลย ทำเรื่องของ คนงานค่ะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ปิ่นจะให้ทุกๆทุกท่านนะคะเข้าไปฟังว่าที่โรงงานปิ่นมี environment มีสิ่งแวดล้อมมีสภาพเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือเครื่องจักรนะคะ คือก่อนหน้านี้คุณพ่อจะปั๊มด้วยมือมาตลอด ใช้ใช้เครื่องจักรใช้เท้านะคะเหยียบ แต่ตอนนี้เนี่ยออเดอร์ทางที่บ้านเนี่ยเยอะขึ้นก็ทำเป็น automatic คือเป็นเป็น feed ขึ้น อันนี้เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงภายในโรงงานหน่อยนะคะ เสียงเสียงเหล่านี้ค่ะ มันเป็นเสียงนาฬิกาปลุกของปิ่นเองตั้งแต่เกิดโตมาก็ได้ยินแบบนี้ทุกๆวัน หลายๆคนก็คงจะเบื่อ ปิ่นเองก็เบื่อมาก แต่วันหนึ่งเนี่ย มาทำ thesis ศิลปะนิพนธ์ของตัวเอง พอมาทำแล้วมันได้เห็นค่ะ เห็นพี่ๆคนงานเหล่านี้ค่ะว่า เราเนี่ยมีกินและมีใช้และมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยเพราะพี่พวกนี้ พี่ๆทุกคนอยู่ตั้งแต่ปิ่นยังไม่เกิดจนทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่ ที่ปิ่นทำภาพขาวดำจัดๆเนี่ยเพราะว่าปิ่นนำภาพเหล่านี้ไปทำ silk screen บนผ้าอย่างเงี้ยแต่ปิ่นเลือกที่จะ silk screen ลงบนแผ่นเหล็ก ซึ่งเป็นงานศิลปานิพนธ์ตอนปริญญาตรีนะคะ ซึ่งการที่เราได้คลุกคลีกับพี่คนงานมากขึ้น ได้วิเคราะห์ได้วิจัยถึงที่มาและความหมายของพี่คนงานว่าทำไมเขาถึงต้องมาอยู่โรงงาน แต่ปิ่นเองเนี่ยเป็นเด็กที่เกิดในโรงงานแต่ว่าอยากจะโหยหาแล้วก็ทิ้งโรงงานนี้ไป เพราะว่าฉันเบื่อกับเสียงโรงงานที่เกิดและโตมา แต่การโหยหาของปิ่นกับคนงานเนี่ยต่างกัน เราเลยตั้งคำถามกับตัวเอง พอตอนเรียนจบเนี่ยเรามานั่งคุยกับเพื่อนนี่ก็เป็นการ silk screen นะคะ การนำเศษสิ่งเหลือใช้ในโรงงานที่มีเรื่องราวต่างๆเนี่ยนำมาประกอบเป็นงานศิลปะ ซึ่งปิ่นตั้งชื่อต่างๆเนี่ยก็ตามชื่อของพี่คนงานเลยค่ะ พี่เก๊กคนขยัน ลุงผอมช่างเชื่อม มันทำให้remind ถึงตัวเองว่าเราเนี่ยทิ้งเขาไม่ได้ เราจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างต่อ ตอนเด็กๆนั้นก็ยังคิดอะไรไม่ออกนะคะ แต่ดันมาคิดออกตอนที่เพื่อนคนนึงมาถามกับปิ่นว่าเฮ้ยเราจบแล้วเราจะเรียนต่อหรือเราจะไปทำอะไร ปิ่นเลยตอบเพื่อนว่าเดี๋ยวปิ่นจะกลับบ้าน จะไปช่วยป๊าป๊าทำธุรกิจต่อ แต่เพื่อนก็บอกว่าจะกลับไปทำอะไรไปนั่งทำบัญชีเหรอเรียนอาร์ตมาแล้วจะไปช่วยอะไรเขาได้ เพื่อนก็เลยตั้งคำถามที่มันสะเทือนใจเหมือนว่า ถ้ากลับไปแล้วไปช่วยที่บ้านไม่ได้ ไม่ต้องมาเรียนหนังสือหรอก จะมาเรียนทำไมศิลปะเนี่ย มันเลยเหมือนแบบ stun ในความรู้สึกว่าใช่ ฉันจะต้องกลับไปทำอะไรกับสิ่งที่ตัวเองเรียนมาละ มันเลยเป็นแรงกดดันเล็กๆที่ mark เอาไว้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรียนจบปริญญาตรีมันเลยได้เห็นคุณค่า เห็นความหมายและเห็นความงาม เพราะศิลปะสอนให้รู้ถึงสรรพสิ่งถึงความจริง ความงามและความความที่มันจะต้องเป็นในสิ่งสิ่งนั้นว่าเป็นอย่างไร เราได้เรียนรู้ความงามความจริง และทำให้เห็นว่าเรามี new material ที่อยู่ในโรงงาน แต่มันเป็น new material ของปิ่น แต่มันเป็นสิ่งเหลือใช้ของคุณพ่อนั่นเอง ปิ่นก็เลย จัดการกับชีวิตตัวเองกับความรู้สึกยังไงดีล่ะ art business ที่คุณพ่อทำและความสุขของเราที่เราจะต้องเดินเข้าไปในโรงงาน อะไรคือความสุขกันแน่ อะไรคือเราจะทำ art แต่มี business เข้ามาตีในหัวเราด้วย เราจะ merge สองอย่างนี้ยังไงให้มันเป็นธุรกิจให้ให้ให้มันเกิดขึ้นจริง ซึ่ง ใช่สิเศษเหล็กคุณพ่อเขาชั่งกิโลขายอยู่แล้ว แล้วเราจะมาเอาคนงานมาเสียค่าแรงต่อวันมาเชื่อมเหล็กทำทำไม เขาไม่เล็งเห็นอยู่แล้วค่ะว่ามันจะมันจะได้คุ้มค่าและคุ้มกำไรตรงไหน สู้เอาไปชั่งกิโลขายดีกว่า ดังนั้นเนี่ยมันเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ในเมื่อเราหนีมันไม่ได้เนี่ย เราเกิดและโตกับมัน เราเลยเปลี่ยนทัศนคติกับการมองสิ่งเหล่านี้ใหม่ดีกว่า ปิ่นเลยเปลี่ยนมุมมองของตัวเองค่ะ ให้มันมีคุณค่ามากขึ้นในเมื่อมันอยู่ มันต้องอยู่ มันก็คือต้องอยู่ แต่ว่าเราเปลี่ยนมุมมองมันดีกว่าว่าเราจะอยู่กับมันยังไง ทีนี้เนี่ย มันเลยตามหาความสุขของตัวเอง วันหนึ่งได้เดินเข้ามาในโรงงานแล้วเห็น อยากจะทำอะไรเล่นเนี้ยค่ะ คือเรียนจบก็ไม่ได้ทำอะไร คือสอนศิลปะ บางทีก็หนีเที่ยวนะพูดง่ายๆเลยคือหนีเที่ยว ก็อ้างคุณพ่อว่าไปสอนศิลปะเด็กต่างจังหวัด แต่จริงๆก็ไปช่วยเด็กจริงๆค่ะ คือไปช่วยตามต่างจังหวัดตามสกลนครที่ต่างๆ เพื่อเราเปลี่ยนมีกลุ่มกลุ่มพี่ๆศิลปะที่ไปช่วยกันทำงาน แล้วก็มองเห็นตุ๊กตาน้อยที่เห็นเนี่ยคือเศษวัสดุ ที่คุณพ่อเขาทำงานค่ะปิ่นก็ไปเดินเล่นแล้วก็ให้คนงานเชื่อมหน่อย มันเลยเปลี่ยนโหมดของตัวเองว่าเฮ้ยเราเจอแล้วสิ่งที่อะไรที่ทำให้เราสนุกกับตัวเองในโรงงาน หลังจากนั้นเนี่ยมันเริ่มหา หาเงินค่ะ เราทำไงล่ะ คุณพ่อไม่เลี้ยงแล้ว ต้องเริ่มหาเงิน ตอนนั้นมันก็พยายามที่จะหาเงินโดยการทำฟังก์ชันให้กับ art มันนะคะ แต่แล้วพอขายไปมันก็ขายได้แค่ชิ้นเดียว แล้วก็หมดไป แล้วต้องมานั่งทำใหม่ตลอด เราจะจัดการไงดี ดำเนินต่อค่ะทำไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันทำได้แค่ชิ้นเดียว ขายได้มันถ่ายซ้ำไม่ได้ แล้วเราจะทำการส่งออกไง ตอนนั้นก็คิดพยายาม แล้วก็เนี่ยค่ะ ยังมีความเป็นติดสูง ยังมีความติดแตกอยู่นะคะ ก็คืออยากทำงานศิลปะไปโชว์งานที่ต่างๆ ก็ยังทำอยู่ แต่แล้วเนี่ยค่ะ ประเทศไทยเราโชคดีค่ะ ที่มีองค์กรต่างๆ มากมายด้านงานออกแบบ ปิ่นก็เข้าไปกับทาง ที ซี ดี ซี นะคะ ตอนนั้นมีเรื่องของปล่อยแสงสองเป็นตลาดนัดทำมือ ปิ่นก็เข้าไปขายของ ก็ขายไอ้นาฬิกาเชิงเทียนที่เห็นนะคะ แต่แล้วก็ได้ถูกพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กลายเป็นโคมไฟ ในยุคแรกเนี่ยมันดูกลายเป็นเหมือนแบบ ยังไม่ค่อยดีนัก มันเป็นยุคแรกๆ ปิ่นก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ตัวเองเนี่ยยังไม่ชอบแบบนั้น มันยากจังเลย ร้องไห้ต่อนักต่อนักแล้วค่ะ ไอ้เนี้ย เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นศิลปินเนี่ย เรามาถูกผู้จัดการร้านค้าของ ที ซี ดี ซี บอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้ลูกค้าไม่ซื้อ ทำแบบนี้ไม่เอาเอาใหม่ ปิ่นรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องมาตั้งทำอะไรแบบนี้ตามใจคนอื่นด้วยเพราะเราเรียนศิลปะมา แล้วก็ เริ่มหาองค์กรอื่น แล้วก็เนี่ยองค์กรอื่นนี่คือมาช่วยสนับสนุนทางองค์ความรู้ว่าเราจะพัฒนาตัวเองยังไง ทำงานยังไง เราก็เนี่ยค่ะ ก็มาทำงานยังทำอาร์ตอยู่ มาทำเป็น ที่นั่ง ได้ inspiration มาจากใบไม้ ก็ยังคงเป็นติดอยู่ หลังจากนั้นน่ะ ความติดเนี่ยมันเริ่มรู้แล้วว่าเราไม่ได้ ก็เลย เข้าใจตัวเองมากขึ้น จากงานนี้ด้วยค่ะ งานนี้เนี่ยปิ่นระหว่างที่ทำงาน Product ที่เป็นงานศิลปะมากเนี่ย ปิ่นก็รับทำเหมือนรับเหมาอะค่ะ ก็ทำไปด้วย ตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีคนเห็นก็อยากให้ทำรั้วบ้าน ก็ลองออกแบบรั้วบ้านไป ปรากฏว่าก็ทำได้ดีนะคะ แต่ว่าการดีลงานเราไม่เคยรู้มาก่อนเราเป็นเด็ก ก็เจอเหมือนปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ เจอเนี่ยค่ะ แรปที่แรปงานมาเนี่ยมันละลายติดกับกับงาน คือมันถูกกลางแดด คือเราไม่เคยทำงาน outdoor มาก่อน อย่างคุณพ่อเองเขาไม่เคยทำงานรับเหมาแบบนี้ ปิ่นไม่เคยมีประสบการณ์เหล่านี้ ปิ่นไม่รู้จะถามใคร ก็เรียนรู้ลองผิดลองถูกเอง จนได้งาน มันเลยทำให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า แล้วฉันจะทำรับเหมาแบบนี้หรอ แล้วทำไมฉันไม่ทำงานดีไซน์เป็นของตัวเอง มันเลย มันเลยเริ่มทำค่ะ หลังจากนั้น จุดเปลี่ยนคือความเป็น artist กับความเป็นดีไซเนอร์มันต่างกันมากค่ะ ความเป็นดีไซเนอร์คือมันต้องเข้าใจลูกค้าเข้าใจคนอื่น แต่ artist เนี่ยทำตามใจฉันเอง ปิ่นเปลี่ยนโหมดจากสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเรียนเป็นศิลปะมาตลอด มันเลยต้องเปลี่ยน แล้วมันดีตรงที่ว่าปิ่นค้นพบเศษที่มันเป็นวิเศษที่สุดสำหรับปิ่นเลยว่า ปิ่นค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่มันล้ำค่ามากที่อยู่ที่บ้านตัวเอง ปิ่นไม่รู้ว่าท่านท่านท่านแต่ละคนที่นั่งอยู่ในนี้มีสิ่งวิเศษอยู่ในบ้านตัวเองหรือเปล่า บางทีบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะอยู่ข้างๆตัวท่านก็ได้ค่ะ อยากจะให้ลองกลับไปดู ปิ่นวิเคราะห์แล้วก็ค้นหาลองพับลองดัดกับสิ่งที่ตัวเองค้นพบ ก็ได้มาทำเป็นงาน ได้พัฒนา และครั้งแรกที่ได้ออกบูธก็คืองานบิ๊กก็คืองานนี้ค่ะในปี สองพันสิบสอง ภาพนั้นมีบูธแค่นี้เองค่ะ ขนาดเมตรกว่าคูณสองเมตรเล็กมาก แต่ปิ่นโชคดีมากที่ปิ่นได้ออเดอร์จากอเมริกาเลยในครั้งแรก การที่จะทำการส่งออกไปอเมริกา โดยที่เราไม่รู้อะไรเลยเนี่ย มันยากมาก แต่ก็โชคดีค่ะ ที่ปิ่นได้ลูกค้าที่ใจดีมากมาสอนการ packing เราจะ packing กระจกในออเดอร์แรกได้อย่างไรในร้อยกว่าร้อยกว่าตัวนะคะ จะต้องส่งไปที่อเมริกา ปิ่นตาแตกเลยไม่รู้จะจัดการยังไง สุดท้ายแล้วมันผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ มันผ่านไปได้ ทีนี้เนี่ย มันก็เริ่มดีไซน์งานเพิ่มมากขึ้น กลายเป็นงอบมีความเป็นไทย เพราะว่าตอนนั้นได้ไปอบรมกับทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ เขาก็ตอนนั้นเป็นยุคที่ต้องการความเป็นไทยลงสู่ product ลงสู่ที่ต่างๆ อันนี้ก็เป็นกระจกค่ะ ตัวนี้ปิ่นได้ออเดอร์ครั้งแรกปี สองพันสิบสอง และอีกปีหนึ่งคือ สองพันสิบสาม ปิ่นได้ออเดอร์อีกทีหนึ่งคือ สามร้อย ชิ้น ได้มา สามร้อย ชิ้นอีก ระบบการจัดการทำยังไง โลจิสติกทำไง อยากจะเรียนให้ทราบว่าปิ่นไม่ได้เก่ง แต่ว่าปิ่นเลือกที่จะใฝ่หา แล้วก็เรียนรู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรให้มันไปถึงจุดหมายให้ได้ เนี่ยค่ะ เป็นงานออเดอร์ที่แบบ โอ้โห ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเรามาก แล้วสิ่งสำคัญคือเราสามารถนำเศษชิ้นส่วนเล็กๆเนี่ยส่งออกไปบอกที่คนที่ต่างประเทศได้ว่ามาจากประเทศไทย มันมันน่ามันน่าดีใจค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าเราจะส่งงานชิ้นเดียวเนี่ยส่งไปยังไงเป็น door to door หรือเปล่า คือทางทางกรมส่งเสริมการส่งออกก็ช่วยนักนักออกแบบไทยได้ดีมากนะคะ ในเรื่องการศึกษาในในเรื่องการอบรมต่างๆ ปิ่นก็ได้เข้าไปเรียนค่ะ แล้วตอนนี้ปิ่นก็มีสินค้าที่ส่งออกไปนะคะ คือเราก็ต้องยอมรับค่ะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี ส่งออกได้บ้างไม่ได้บ้าง ปิ่นก็ตอนนี้ก็คือมีส่งออกได้ตามนี้ค่ะ มีมาเลเซีย มีเยอรมัน อิตาลีตามภาพนะคะ ตามธงที่เห็น แล้วจุดเปลี่ยนของปิ่นอีกอย่างหนึ่งก็คืองานตัวนี้ค่ะงานผักกาดทำไมถึงชื่อผักกาด เพราะว่าปิ่นเป็นเด็กในโรงงานนะคะ เด็กโรงงานมันโหยหาความเป็นธรรมชาติ มันเจอแต่ความแข็งแรง ความแข็งแกร่งเหล็กที่กระทบกัน การที่ได้เดินไปอยู่ในทุ่งผักกาด การที่ไปปฏิบัติธรรมเนี่ย มันทำให้ impress ในใจ ปิ่นเลยเอาสิ่งเหล่านี้มาทำเป็นชิ้นงาน แล้วก็ส่งประกวด พอส่งประกวดเนี่ย ดันได้รางวัลด้วยนะคะ ที่ Good Design Award ที่ญี่ปุ่น มันเลยเป็นจุดเปลี่ยน งานปิ่นได้กระจายไปในประเทศต่างๆ ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีไฟ แล้วก็มีเป็น product มากขึ้น อย่างที่เห็นนะคะ งานยุคแรกกับงานยุคนี้มันเริ่มมีความแตกต่าง เริ่มมีการทำผลิตซ้ำได้ แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นที่เห็นเนี่ยเชื่อมขึ้นรูปด้วยมือนะคะ แล้วก็จาก product มันจะค่อยๆเลื่อนไปค่ะ เป็นงานที่มีสเกลที่ใหญ่ขึ้น อันนี้ก็ได้รางวัลค่ะ แล้วปิ่นก็เน้นออกงาน การหาลูกค้าของปิ่นอย่างไร หาได้อย่างไรคือการออกแฟร์ค่ะ เพราะว่าการออกแฟร์นั้นเนี่ยเป็นการที่กลุ่มลูกค้าจะมาเจอผู้ผลิตโดยตรง แล้วเราก็จะสามารถคุยการค้าได้ง่ายกันมากขึ้น อย่างงานตัวนี้ก็ ทาง Interior Designer ก็เลือกงานของปิ่นไปติดที่บางกอกแอร์เวย์ที่เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้ก็น่าน่าจะยังติดอยู่ ซึ่งเราก็ดีใจ ก็ไม่น่าเชื่อว่าไอ้เศษวิเศษเหล่านี้เนี่ยมันสามารถทำให้ปิ่นได้บินไกลไปถึงต่างประเทศ ได้พาปิ่นได้ไปเที่ยวในที่ต่างๆ ได้ไปออกงานแฟร์โดยสนับสนุนทางกรมนะคะ ว่า เราเป็นดีไซเนอร์ไทยต้องไปโชว์ศักยภาพให้คนต่างประเทศได้รู้ว่าเราเนี่ยมีดีอย่างไร เราทำการค้าทำการขายกับต่างชาติได้ ส่วนอันนี้ปิ่นร่วมงานกับทางโครงการของศิลปาชีพระหว่างประเทศนะคะ ก็ พัฒนาแล้วก็ร่วมทำงานแท่งแก้วด้านบนที่เห็นเนี่ยก็เป็นแท่งแก้วที่ทำโดยอาจารย์ที่เป็นผู้พิการทางขานั่งวีลแชร์ แต่ว่าท่านมีความสามารถแล้วก็เป็นอาจารย์สอนการทำแก้วด้วย ซึ่งการที่ทำงานร่วมกันกับกับทางอาจารย์เนี่ยมันทำให้เราได้พลังในการ พัฒนาชีวิตตัวเราเองด้วยว่าขนาดท่านยังมีแรงขนาดนี้แล้วเราล่ะจะต้องขนาดไหน สิ่งสำคัญเลยการได้ออเดอร์มานั้น มันทำให้ช่วยช่วย ชุมชนของการทำแก้วของอาจารย์ด้วย ปิ่นเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีงามมากกับการที่ได้ช่วยช่วยเหลือหลาย ๆ ฝ่ายที่ทำร่วมกัน แล้วก็เนี่ยค่ะออกแฟร์เน้นการออกแฟร์งานทุกครั้งที่ปิ่นออกแฟร์ปิ่นจะต้องทำงานชิ้นใหม่เสมอ เพราะว่าจะต้องทำให้ทาง Interior Designer ได้เห็น จะได้มีการพัฒนาแบบกันต่อไปในอนาคตนะนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่น่าตื้นตันใจอีกเช่นกันค่ะ ทางทีมที่ทำงานออกแบบ เซตนี้เนี่ยก็มีปิ่นแล้วก็มีพี่ๆดีไซเนอร์ได้ร่วมทำงานกันไปโชว์ที่เดนมาร์ก แล้วก็ภาพทางด้านด้านขวาเนี่ยค่ะเป็นภาพของเจ้าชายที่เดนมาร์กมาเป็นองค์ประธานเปิดพิธี ตัวปิ่นเองพอเห็นภาพนี้ก็รู้สึกว่าดีใจ เพราะว่า เราเนี่ยสามารถ เราเนี่ยสามารถทำเศษเหล็ก เหลือใช้จากบ้านเรานี่แหละ แต่วันหนึ่งเนี่ย มีเจ้าชายมาจับแล้วก็สัมผัสโหมันรู้สึกว่ามันตื้นตันใจนะคะ สุดท้ายเราก็ มียอดขายกลับมา มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า มันทำได้ สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราฝันว่า สิ่งที่เราค้านกับคุณพ่อว่าเนี่ย พ่อพ่อก็จะบอกเราทำอะไรนู่นนี่นั่นวันหนึ่งเราก็ทำไม่ได้ให้สำเร็จ นี่นะคะเป็น งานชุดใหม่เหมือนกันที่ไปแสดงที่ศิลปาชีพ ก็เราโชว์ที่ต่างประเทศแล้วก็ในเร็ววันนี้จะแสดงอยู่ที่เซ็นทรัลเอมบาซี ปิ่นพยายามที่จะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมองเดิมๆ จากอุตสาหกรรมของคุณพ่อที่ มันน่าเบื่อ มันเน้นการผลิตแบบ ลดต้นทุนให้มากที่สุด แล้วก็บีบบีบเพื่อให้กำไรต่อชิ้นเนี่ยได้สตังค์น้อยแต่ว่าทำจำนวนเยอะ ปิ่นเห็นมาทั้งชีวิตตัวเอง ปิ่นรู้สึกว่า เราต้องเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างแล้วอะมันไม่ใช่อะปิ่นเลยนำความเป็นศิลปะเนี่ยมาผนวกกัน ถ้าให้โคมไฟของปิ่นชั่งกิโลขาย กับของคุณพ่อชั่งกิโลขายเนี่ยมูลค่าตอนนี้มันแตกต่างกันอย่างลิบลับนะคะ ปิ่นเชื่อว่าศิลปะ แล้วก็ความตั้งใจมันสามารถพัฒนาทุกอย่างขึ้นมาได้ และสำคัญเลยคือเรื่องของ Marketing ที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นด้วย อย่างที่เห็นค่ะงานที่ที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เพียงเพราะว่าปิ่นเป็นคนแอบบ้าตามคนยุ มีพี่บอกว่าทำไมปิ่นไม่ลองทำใหญ่ ๆ ดูล่ะคนจะได้เข้าไปเล่นได้ ก็ลองยุเอาทำอ่ะเดี๋ยวลองทำดู พอทำเสร็จเอาลองทำใหญ่ขึ้น ตอนแรกทำอันเล็ก ตอนที่สองก็เริ่มมาทำอันใหญ่ อันนั้นเป็นออยู่ที่เป็นงาน wedding นะคะ กลายเป็นเปิด line เปิด line การเช่าให้เช่าสินค้าให้ไป wedding อีกได้อีกทางหนึ่ง งานที่มันใหญ่ขึ้น มันก็ไม่คาดฝันว่าเราจะได้ทำต้นคริสต์มาสนะคะ ที่สยาม Discovery เนี่ยค่ะ ใน สองพันสิบสาม ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่จะเริ่มมีม็อบปิ่นก็ต้องรีบไปรื้อออก ช่วงนั้นแล้วก็ความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เป็น Designer of the Year ในด้านของ Product ก็เป็นความตื้นตัน แต่ก็เป็นความที่รู้สึกว่าฉันจะต้องทำงานให้ดียิ่งขึ้นต่อไปแล้ว ในเมื่อเราได้รางวัลนี้ขึ้นมา ทีนี้เนี่ยจาก Product มันเริ่มบวกกับ Space แล้วมันกลายเป็นโปรเจกต์ เราจะทำยังไงต่อไปอยู่ดีๆ Interior Designer บอกว่าอยากจะทำอันนี้ให้หน่อย ทำอันนั้นให้หน่อยได้ไหม ปิ่นก็ได้ทำงานร่วมกับทางร้านอาหารโบราณอาหารไทยนะคะ ได้ทำ chandelier ให้พี่โบค่ะ ก็แล้วก็ทำ chandelier ขนาดใหญ่อยู่ที่สกายบาร์ชั้น สี่สิบหก อยู่ตรง พระโขนงค่ะ Hoff Art อยู่แถวนั้นนะคะ ก็เป็นการที่งานเราต้องเข้าไปอยู่ใน space มากขึ้น มันทำให้เราต้องมีองค์ความรู้ของตัวเองมากขึ้นด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะต้องศึกษาดูแต่ Product ของตัวเอง เราต้องมีความรู้และนี่ค่ะต้นคริสต์มาสที่บอก มันเป็นสิ่งที่ยากที่สุด มันเป็นโปรเจกต์แรกของปิ่น คือ จากเจดีย์น้อยสูง สี่ เมตร แต่อันนี้มันสูง สิบ เมตร แล้วมันต้องตั้งอยู่บน บันไดค่ะ บันไดที่ไม่สามารถเจาะอะไรได้เลย เพราะว่าทางสยาม Discovery เขาไม่ให้เจาะ นั่นคือปิ่นต้อง work กับ วิศวกรทั้งของตัวปิ่นเองที่จะต้องทำโครงสร้างคริสต์มาสทั้งของ วิศวกรของพื้นที่ปิ่นผู้หญิงคนเดียวตัวไม่ได้เล็กค่ะ <laughs> ก็ ไปไปยืนคุยกับทางพี่ๆวิศวกรนะคะว่าเราจะจัดการตรงนี้ยังไง ดีไซน์ออกมาเรียบร้อยแล้วก็เริ่มทำงานค่ะ หลายๆคนคงมีการตั้งคำถามว่าแล้วมันยังเป็นเศษอยู่ไหมเพราะมันใช้เยอะมากใช่มันใช้เยอะจริงๆสิบเมตรค่ะสูงสิบเมตรกว้างสี่เมตรใช่ปิ่นสั่งเหล็กเข้ามาใหม่เลยค่ะ หลายคนคิดว่ามันไม่เป็นเศษแล้วมันยังเป็นเศษอยู่ปิ่นสั่งเหล็กเข้ามาก่อนเพื่อที่จะเราเป็นต้นน้ำแล้วคือเราสั่งมาเพื่อทำของเราแต่ของคุณพ่อน่ะกลายเป็นเศษไปคือมันสวนทางกันแล้วค่ะจากงานตรงนี้คือปิ่นเป็นต้นน้ำคุณพ่อจะกลายเป็นเศษของปิ่นแต่ในขณะเดียวกันคุณพ่อก็ยังใช้ได้อยู่สต็อกที่ปิ่นสต็อกไว้ของเศษที่ต้นทำต้นคริสต์มาสเนี่ยใช้เวลาแค่สองเดือนของคุณพ่อขายหมดเลยมันเลยกลายเป็นว่าปิ่นทำธุรกิจยิงนกสองตัว แล้วปิ่นจะให้ดูค่ะว่า งานต้นคริสต์มาสเนี้ยมันทำให้ปิ่นได้เรียนรู้ว่าเอาเศษเหล็กเราได้มาใช้ เครื่องจักรของคุณพ่อด้วยรู้สึกว่าตื้นใจใจว่าโอ้โหเขามีสมบัติให้เราเราได้ใช้ เนี่ยค่ะ เราปิ่นเลือกเหล็กมาแล้วก็ทำแม่พิมพ์โดยง่ายๆคือเอาเหล็กฉากอะค่ะมาทำแล้วก็ให้พี่พนักงาน ได้ปั๊ม เพื่อที่จะเตรียมการขึ้นรูปต้นคริสต์มาสนั้น เราก็ทำกันเพราะว่าเราคิดเรามีเครื่องมือที่บ้านอยู่เราไม่เราต้องใช้ให้มันคุ้มค่า เนี่ยค่ะอันนี้อย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปกับโครงต้นคริสต์มาส เราติดตั้งค่ะเราแบกแยกเป็นสามสี่ส่วนมีฐานด้วย ใช้เวลาติดตั้งสองคืนช่วงนั้นลูปชีวิตก็เปลี่ยนแปลงค่ะเพราะว่าต้องทำงานกับห้างทำตอนกลางคืน ทุกคนก็ตื่นเต้นค่ะไม่รู้มีใครเคยถ่ายต้นคริสต์มาสนี้บ้างหรือเปล่าเนาะใครเคยเห็นบ้างไหมคะ มีคนเคยเห็นด้วยดีใจค่ะตอนนี้ตั้งอยู่ที่ราชบุรีนะคะปิ่นยกให้เป็นสมบัติของทาง เทศบาลราชบุรีเรียบร้อยแล้วคือตอนนี้ก็ ยกให้เขาก็ให้เขาเป็นคนดูแลนะคะเพราะว่าปิ่นคุยกับทางคุณวสินทร์บุรีก็มอบให้พี่พี่ติ้วก็เป็นคน ติดต่อประสานงานให้อะค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยได้ร่วมโปรเจกต์ต่างๆกับพี่ๆดีไซเนอร์ร่วมกับทางบริษัทเอคอนที่ได้ทำงาน pavilion ให้กับ International Innovative Craft Fair นะคะ ทีนี้เนี่ยมันการทำงานร่วมกับดีไซเนอร์หรือพี่ๆต่างๆเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ของตัวเองมากขึ้น มันเลยทำให้มองเห็นแนวทางของเศษเหล็กแตกแยกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นงานโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่น่ารักมาก รู้สึกตัวเองดีใจที่ได้ทำ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ออกข่าวเห็นไหมคะว่ามีปลาวาฬบูด้ามาอยู่ใกล้ๆในใกล้ๆกรุงเทพ พอดีปิ่นได้ร่วมงานกับทางไทยเวลค่ะ เป็นกลุ่มที่อนุรักษ์ปลาวาฬ ปิ่นได้ทำตัวปลาวาฬเป็นแลนด์มาร์คของงานนิทรรศการให้เขา ก็ดีใจมากก็ เลยดีไซน์ให้เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นเล็กๆ ต้องแยกชิ้นส่วนหลายๆชิ้นส่วน เพื่อที่จะต้องไปประกอบให้ได้ ก็เริ่มทำอันนี้ก็เป็นสตูดิโอหลังโรงงานค่ะ space การทำงานของปิ่นคือคุณพ่ออยู่หน้าบ้านของปิ่นเนี่ยอยู่หลังบ้าน เราก็จะแบ่งส่วนกัน เพื่อที่ประหยัดค่าเช่าค่ะ ไม่ต้องไปเช่าที่ไหน <laughs> ก็เลย เนี่ยค่ะ ก็ทำงานกัน มีพี่คนงานอยู่ สองสาม คนนะคะ ก็ปิ่นเป็นคนออกแบบ แล้วก็มีตอนนี้มีเริ่มมีทีมช่วยช่วยออกแบบแล้ว เนี่ยค่ะ เป็นปลาวาฬแม่ลูก มันดูน่ารักมาก มันทำลายความเป็นเศษเหล็กอันน่ากลัวไปเลย เด็กๆเข้ามาเล่น ปิ่นรู้สึกว่า happy มากกับการที่ได้เห็น เศษเหล็กของเราเนาะ ให้คนอื่นได้มีความสุขด้วย สิ่งสำคัญเลยเนี่ยค่ะ ความสุข ปิ่นมองเห็นว่ามันเป็นความสุข มอบความสุขให้คนอื่นได้ด้วย เทียบกับตัวปิ่นนี่ปลาวาฬตัวจิ๋วเลยค่ะ <laughs> ก็อย่างงานต่อไปก็ที่จะพูดเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องของโปรเจกต์นะคะ อ่าเนี่ยค่ะ โปรเจกต์ที่เห็นปิ่นได้ร่วมกับทาง Interior Designer ค่ะ ได้ไปทำห้างที่ภูเก็ต ตกใจมากเมื่อลงไป ต้องทำแบบยังไง ในขนาด สองร้อย ตารางเมตรที่เป็น wall art ขนาดสูง หกเมตรยี่สิบ กว้าง ยี่สิบ กว่าเมตรได้มั้งคะ เยอะเหมือนกัน กลับมาเราเราลงพื้นที่เราได้ทำต้นแบบเสนองานให้กับทางห้าง เราต้องรู้วิธีการตั้งแต่ packing หรือการขึ้นรูปแบบกับการทำงานว่าเราจะทำยังไง ในเวลาที่จำกัด แล้วข้อจำกัดอีกอย่างนึงคือการขนส่งลงภูเก็ตเราจะต้องทำอย่างไร การองค์ประกอบของศิลปะได้นำมาใช้หมดเลยค่ะ กับงานครั้งนี้ เนี่ยค่ะ ได้เรียนรู้ว่าเราจะต้องจัดการยังไงใช้สีเท่าไหร่ และสำคัญเลยนี่คือการ mark ค่ะ มันเป็น mark mark ของตัวเอง มันเหมือนเป็นรหัสมอร์สของตัวเองระหว่างปิ่นกับช่าง มันจะต้องเรียนรู้ว่าเมื่อไปถึงที่หน้างานแล้ว เราจะต้อง ทำงานกันยังไง work กันยังไงกับช่าง สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเห็น packaging ไหมคะ ปิ่นเรียนรู้ packaging ขนาดใหญ่เลยค่ะ สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ packaging เนี่ยแพงกว่าค่างานของปิ่นอีก ค่าเหล็กนะคะ เราก็ตกใจเราจะทำยังไงกับไอ้ packaging นี้ดี แต่มันต้อง protect งานค่ะ เพราะถ้าไม่ protect เนี่ย งานเราจะเสียหาย เราต้องยอมยอมเพื่อที่จะต้อง protect แล้วเราก็ลงไปถึงภูเก็ต เราขนย้ายงานกัน เนี่ยค่ะ สิ่งที่ปิ่นจะต้องจัดการ เราอยู่ภูเก็ตประมาณหนึ่งเดือน อันนี้คือสิ่งที่เป็นการตั้งคำถามกับตัวปิ่นเองในอนาคตว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบมี packaging อย่างนี้เกิดขึ้นอีกปิ่นจะต้องทำยังไง ปิ่นขนบางส่วนกลับมาโรงงาน เพื่อที่จะมาเชื่อมโต๊ะให้คนงานนั่งต่อ อีกส่วนหนึ่งขนกลับไม่ไหว เพราะว่าภูเก็ตกรุงเทพไกลมากราคาขนส่งแพง เราเลยยอมที่จะเราเลยยอมที่จะชั่งกิโลขาย ซึ่งใน loop ของเหล็กเองก็เป็นลักษณะนั้น ทีนี้เนี่ยเปลี่ยนหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะงานก็ทำขึ้นเป็นรูปเป็นตัวปลานะคะ คือมันได้เรียนรู้ค่ะว่าการอยู่หน้างานการแก้ไขปัญหา ต่อต่อหน้ากับการขึ้นรูปงานแบบนี้เราจะต้องทำยังไง อากาศมันกินมันเป็นเรื่องของการทำงานของ interior นะคะ อากาศจะกินงาน เราคิดว่าตรงนี้ใหญ่แล้วแต่ขึ้นไปเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเลย มันเป็นข้อมูลความรู้นี่ห้างใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยห้างใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เป็น duty free ที่ภูเก็ตค่ะ ของชิลล่าและนี่ก็คือเป็นไอออนค่ะ เป็นงานอีกชิ้นหนึ่งที่ปิ่นทำกำลังจะเสร็จละ เป็นก้อนเมฆค่ะ ก้อนเมฆที่ทำจากเหล็กที่อยู่บนหัวคนอีกแล้วเหมือนกัน มันมันก็เป็นการเรียนรู้ของทัศนธาตุ element ต่างๆ ในเรื่องของการทำงานศิลปะนะคะ แต่ดีที่มันมันได้ไปเติมเต็มพื้นที่ แล้วก็ได้ช่วยพี่ๆ interior ได้สร้างงานขึ้นมาใหม่ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออันนี้เป็น thesis ตอนเพิ่งจบปริญญาโทที่ศิลปากรนะคะ ก็ปิ่นทำเรื่องของพลังชีวิตจากธรรมชาติ ปิ่นเรียนรู้เศษเหล็กเศษเหล็กเหล่านี้มันมีมันมีชีวิตอยู่ในนั้น แต่ปิ่นจะเพิ่มพลังชีวิตจากธรรมชาติ คือปิ่นต้องการงานชิ้นนี้ให้มันหมุนได้เป็น kinetic art นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอแป๊บหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะมันก็จะหมุนได้ มีเสียงเพลงด้วยนะคะ ใช่ ก็จะเป็นงานที่ดูฟุ้งฟิ้งดูน่ารักมาก คืองานนี้มันเป็นงานที่จะต้องเอ่อหมุนได้ด้วยลม แล้วก็สิ่งที่จะพัฒนาต่อคือเราจะคำแนะนำจากหลาย ๆ ท่านก็คือทำให้มันเป็นกังหันไปเลย คือแบบแบบเก็บกักพลังงานได้ด้วยอย่างเงี้ย